ด้วยความสัตย์จริงพวกผมหรืออาจารย์ปานเทพไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับผลคำพิพากษาของศาลนนทบุรีที่ออกมาอ่านข่าวนี้แต่เพียงผิวเผินหรือบรรดาจำเลยและกองเชียร์ฝั่งจำเลยที่มีใจอคติไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวก็จะหยิบคดีนี้มาตีฆ้องร้องป่าวบอกว่านี่ไงจบแล้วจำเลยไม่ผิดบางคนไม่ทราบคดีที่ศาลนนทบุรีตัดสินไปวันศุกร์ที่แล้วเป็นเรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานยุติธรรมความผิดต่อพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยมันเป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดโดยเฉพาะโจทก์ร่วมและทนายของโจทก์ที่ตัวเองแพ้คดีตัวเองเป็นโจทก์แพ้คดีแต่กลับออกมาว่าพอใจคำตัดสินแล้วให้สัมภาษณ์อย่างน่าระรื่นด้วยความด้านเหตุที่ศาลยกฟ้องเพราะแตงโมเดินแล้วไปตกท้ายเป็นความเสี่ยงภัยเดินไปแล้วตายเองฟังเผินๆแบบคนไม่รู้เรื่องคดีนี้มาก่อนอาจจะนึกว่าคุณเดชานี่เป็นทนายฝั่งของจำเลยคือแซนกติกจ๊อบพีมใช่ไหมแต่ความเป็นจริงทุกคนรับทราบว่าคุณเดชาเป็นทนายของโจทก์ร่วมคือคุณแม่น้องแตงโมที่ผมแปลกใจท่านผู้ชมควรจะแปลกใจด้วยเมื่อฝั่งโจทก์แพ้คดีกลับไม่มีสีหน้าที่ผิดหวังออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องจำเลยท่านผู้ชมว่ามันแปลกไหม